อะไร
เนี่ยเวลาเปิดกล้องมันก็จะอย่างเงี้ย
มันจะเหลือแค่นี้ใช่ไหม
มันจะเหลือแค่นี้
จะได้ถอย
อุ้ยอุ้ยเอาไปแต่ว่าอะไรวะไอ้เหี้ยสวัสดี
สวัสดีค่ะต้องมาเลยเหรอ
ต้องมาเดี๋ยวอาจจะเอาไว้เอา
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องโมมายอาอีกแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญแดนพี่สาวมาอีกแล้วนะคะก็ไม่ได้ทำคลิปมา
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีได้ก็เลยจะมาทำคลิปการเป็นคลิปที่เกี่ยวกับว่า
กัน
เราเป็นพี่น้องกี่ปีแล้วนะแกอายุเท่าไหร่
25
25เป็นพี่น้องกันมาก็25 ปีแล้ว
ไม่แต่เธอเกิดหลังเราเธอต้องเป็นเราต้องเป็นพี่น้องแค่23 ปีเพราะฉันเคยเป็นลูกคนเดียวมา2 ปี
ก็แค่ลูกคนจะ2 ปีอะเราจะมา
ทายใจกันว่า
ใช่ทายใจว่าเราเป็นพี่น้องกันมากแค่ไหนเพราะตอนเด็กเนี่ยเราก็ทะเลาะค่อนข้างบ่อยก็เลยอยากจะรู้ว่าเนี่ยก็ช่วงนี้ต่างคนมีครอบครัวไปแล้วก็เลยแบบว่านานๆจะเจอกันทีก็เลยอยากรู้ว่าเนี่ยเราเป็นพี่น้องแล้วก็รู้ใจกันมากแค่ไหนก็เลยจะมาคำถาม10 คำถามมาคำถามแรกวันนี้เราไม่มี
ก็
ผู้ช่วยเนาะ
ใช่
ก็คำถามเองเลยนะคะ
ถามเองตอบเองนักเลงพอ
เดี๋ยว10คำถามแรกเนี่ยใช่ไหมเป็นของ
ใช่ ไม่ก็10คำถามแรกมิ้นท์ทายไม้ก่อน
ถามแรกว่า
คำถามแรกก็คือไม้ชอบสีอะไร
คำถามนี้ง่ายมาก
เอาจะเริ่มจากเบสิกก่อนนะคะโอเค
น่าจะรู้อ่ะ เอายัง
โอเค
นับ1 3ผ่านพร้อมกัน 1 2 3อะไรเขียวเย้
ใช่หนึ่งสองสาม เขียว
ชอบสีเขียวมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นสีที่มิ้นไม่ชอบ
แล้วก็พ อโตมาก็เดี๋ยวนี้ฉันก็ชอบสีม่วงแล้วนะม่วงพาสเทลส้มพาสเทลเหลืองพาสเทลคำถามที่2มาค่ะ
สถานที่ที่ไม้ชอบไปหรืออยากไปอะไรเงี้ย เขียนเลยนะ
จะมีใครรู้ไหมเอ่ย
คิดว่านะ
1 2 3
เห็นไหม
แกถามว่าทะเลเหรอแกรู้ไหมว่าฉันเกลียดทะเลฉันชอบเดินห้างฉันชอบช้อปปิ้งขอประกาศตรงนี้เลยนะทุกคนหรือที่เป็นญาติดิฉันชอบเที่ยวห้างเพราะฉันบ้าเครื่องสำอางบ้าเครื่องเขียนฉันเกลียดทะเลเพราะตัวมันเหนียวฉันเกลียดการปีนเขาเพราะว่ามันอยู่ที่สูงแล้วเหงื่อมันออก
ใช่ <laughs>
คำถามข้อต่อไปค่ะ
ผลไม้ที่ไม้ชอบยากอ่ะ
ผลไม้ที่ชอบหลายอย่างนะเอาที่ basic ที่สุด
ที่ชอบที่สุด
basic ละกัน
อุ๊ยยากจริงนะ
มา
ไม่เคยรู้ว่าเพราะว่าไม่ค่อยกินผลไม้กันเนาะหนึ่งสองสามอย่าถ้าเราว่า
1 2 3 เธอตอบว่าอะไรนะ
กล้วย
ฉันชอบมะม่วง
<laughs>
ฉันชอบมะม่วง
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะคะต่อไปข้อที่สี่นะคะวิชาที่ไม้ชอบคือวิชาอะไร
มา
อันนี้เรา
เธอน่าจะรู้นะเพราะว่าฉันน่ะโง่เกือบทุกวิชาเลยนะเว้ย
เดา เดาเอายัง
หนึ
หนึ่ง่สองสาม
งสองสามจื้อ
หันมาอย่างนี้ด้วยนะ
ฉันชอบคอมพิวเตอร์เธอชอบไหม
อ้าว เฮ้ย เรียนศิลปะ
ฉันคอมฉันได้เกรดสี่ทุกเทอมมิ้น
โอ้โห อุ้ยคอมพิวเตอร์ไม่อยู่ในหัวเลยอะ
ศิลปะฉันโดนครูก๊อกด่าข้อต่อไป
โหไม่ถูกเลยน้ำที่ชอบกิน
น้ำที่ชอบกิน
น้ำเหรอ โอ้ยยากอะ
ไม่ยากกูเพิ่งแดกไปมิ้น
อ่ะ
หนึ่งสองสามชื่อ
โกโก้โกโก้เย
โกโก้เอ้มา
คำถามข้อที่6นะคะชอบอะไรในร่างกายของตัวเองหมายชอบอะไรในร่างกายตัวเอง
แกตอบไม่ถูก
อุ้ยเขียนน้อยอะอะไรอะ
ในร่างกายตัวเองนะ
เอออะ
แกตอบไม่ถูกไม่มีใครตอบถูกหรอก
อ่ะจะเล่นทำไมล่ะงั้นอะ
เพราะว่าแกเป็นคนไม่แต่งหน้า ฉันว่าแกตอบไม่ถูก
อ้าว ลบถ้าบอกว่าเอาใหม่อะเพราะว่าเห็นเขียนสั้นๆนะไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
หนึ่งสองสาม
สองสาม
แดน
อะไร
ตาปะ
ขนตา ฉันชอบขนตาเวลาปัดมาสคาร่ารู้สึกว่าตามันทำให้ดูสดใสทั้งที่โลกมันไม่น่าสดใสเลยทุกคน
ข้อที่7กีฬาที่มายชอบ ก็ยากอ่ะไม่เห็นเล่นกีฬาอะไรเลย
ยาก กีฬาที่ชอบ
กีฬาที่เล่นเป็นดีกว่าไหม
แกตอบไม่ถูกหรอกเพราะว่าตอนที่ฉันเล่นน่ะแกออกไปแล้ว
เล่นที่โรงเรียนน่ะเหรอ
เออ บ้า ฉันกลัวเขียนผิดอ่ะ
อุ๊ย
ถ้าเขียนผิดก็อย่าด่ากันเลยนะทุกคนเพราะว่าตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียน
อ่ะ เดา เดาแล้วกันอ่ะหนึ่งสองครับ
หนึ่งสองสามชึบ บาสเกตบอล
เอ้ยฉันตอบวอลเลย์บอลน่ะ
เพราะว่าฉันคือมันมีช่วงหนึ่งเว้ยมันเป็นงานกีฬาสีแล้วมันไม่มีใครเล่นแล้วฉันสูงไง
ใช่เขาเห็นเธอสูง
บาสเกตบอลมันต้องเหมาะกับคนสูงพี่เขาเลยฉันน่ะไปเล่นและบังเอิญว่ามันจะมีสองห่วงที่ให้โยนแล้วฝั่งฉันน่ะไม่มีใครไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยแล้วบังเอิญว่ามีทีมมาทีมคู่ต่อสู้กำลังเนี่ยวิ่งอ่ะวิ่งไปเพื่อจะห่วงอ่ะของฉันนะเข้าใจไหมแล้วคราวเนี้ย ก็คือว่าฝั่งทางฉันน่ะมันอยู่ฝั่งอีกฝั่งหมดเลยไม่มีใครดักของเขาอ่ะฉันวิ่งอ่ะวิ่งคนเดียวอ่ะวิ่งอย่างไวอ่ะเพื่อที่ต้องไปเอาบอลมาแล้วเพื่อโยนไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแล้วฉันทำคนเดียวอ่ะทุกคนพูดว่าไงรู้ไหมปาประสอนเธอขายาวมากเธอขายาวมากเธอเข้าใจไหม
อัน เข้าใจอ๋ออันนั้นบาส
เออฉันก็เลยรู้สึกจุดว่านั่นแหละบาสเกตบอลเป็นอะไรที่ฉันอะ
ข้อ 8ตัวการ์ตูนที่ชอบ
อ่ะ โห
เอาปัจจุบันเอาปัจจุบันแบบตอนนี้
ตัวการ์ตูนเหรอ
คิดจากการที่ตอนนี้เองมีเยอะ <laughs> เพราะไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ฉันไม่รู้จักอะแต่ฉันเฉลยเลยฉันชอบไปตัวเนี้ย
เย้
มันชื่ออะไร
เอลโม
อ้าวมันชื่อแอลมอเหรอเพราะ
ใช่ไหมใช่ฉันคิดว่าอันเนี้ยแหละแล้วนะ
ว่าฉันมีเสื้อกับกระเป๋าตัวเนี้ยเกือบ10กว่าชุดแล้วนะมิ้นทำเป็นเล่นไปตัวเนี้ยแต่ไม่รู้จักชื่อมันมา
ใช่ฉันก็เลยทาย อันนี้ถูก ต่อไปข้อที่9 รสชาติที่ชอบ
อืม โอ้ยเธอตอบได้อยู่แหละ
แน่นอนเพราะฉันเห็นเธอ ชามหนึ่งเธอใส่มัน4 กิโล
<laughs> อะไรอะ
ยังโอเคหนึ่งสองสาม
ง่ายง่ายง่าย หวานกินหวานมาตั้งแต่เด็กแล้ว
คนบ้าอะไรก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามน้ำตาลสี่ช้อน
แก้วหนึ่งเว้ย
โอ้โห
แก้วหนึ่งแก้วเล็กๆอ่ะ
หนักดี ต่อไปข้อสุดท้าย
อืม
สเปคที่หมายชอบแล้วแบบคิดไว้เดี๋ยว เขียน สักสามสองสามอย่างแล้วกันนะ
อ่า ถ้าเกิดถูกในหนึ่งในสองก็ถือว่าได้ละกันนะเพราะว่าสเปคคนเราแบบมีเยอะ
อ่า ไม่เอาไม่เอาคำว่าคนดีได้ไหมแบบใครๆก็อยากได้คนดี
เอออ่ะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สูงขาวรวยเฮ้ย
เฮ้ย
เก่งเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนสูง 171แล้วบ้านเราอะหาผู้ชายที่สูง170ฝ่ายยากเออนั่นแหละแล้วก็ขาวขาวบ้านเราก็ถือว่ายากแต่รวยอะ
ใช่
basic อยู่แล้ว
เอ้ยดีอะ
เอ้ยตลก
แต่ก็ได้แค่
ให้เท่าไหร่
สี่ข้อเองยังไม่ผ่านเลยเพราะว่าเต็ม10อุ้ยได้สี่อ่ะรู้สึก
อืม ถือว่าไม่รู้ใจน้องคนนี้จริงๆมาเรามาฟังของทางพี่กันบ้างว่า
มายจะทายมิ้นท์บ้าง
ถูกไหมคำถาม
คำถามเดียวกัน
เดียวกันนะแต่มาดูกัน
มาคำถามเริ่มคำถามแรกมิ้นท์ชอบสีอะไร
มา ทุกวันเนี้ยก็คิดว่ามันชอบสีนี้อยู่
หนึ่งสองสาม
สองสาม ฟ้าอ่า
เย้ ข้อที่สองนะคะสถานที่ที่ อยากไป
ย่าอันเนี้ย
อยากไปอะอยากไปอะไรอะ
อ่าเอาแล้ว
หนึ่งสองสาม
ป่าชายเล เธอชอบอะไร
ไปทำไมป่าชายเลนอะ <laughs> ก็มันไม่มีที่ไปมันก็ต้องไปทะเลเลยไปแบบภาคเหนือหรือไปภูเขาไปเห็นภูเขาอะไรอย่างงี้
เธอชอบไปถ่ายรูปที่ป่าชายเล เอาละ อ๋อ ร่างกายแกไม่แข็งแรงแกชอบภูเขาเหรอวะ
ก็หมายถึงแบบขึ้นเหนือเราไม่ต้องไปเดินปีนเขาอย่างนั้นภาษาผลไม้ที่มินชอบ
อ่า โอ้ยง่ายมาก
เฮ้ย
ถ้าไม่ถูกนะยินดีแบบ
อันนั้นไม่ได้ชอบขนาดนั้นรู้เลยว่าจะตอบว่าอะไรอ่ะไม่ใช่แน่นอน
กระทืบอะ เอ้ย อ่ะแล้วชอบอะไรล่ะ
ให้เปลี่ยนเลยรู้เลย
จะบ้าเหรอชอบมาทั้งชีวิตจะมาเปลี่ยน
ไอ้ ไอ้จริงมันต้องกินได้ตลอดดิผลไม้ที่ชอบไม่ใช่กินได้เป็นฤดูกาล
โอ้ยตลก แล้วมันชอบอะไรวะตอนเนี้ย
ไอ้รู้
ที่บ้านก็ไม่มีผลไม้เลยนะ
เปลี่ยนละ
อ่ะต่อไปก่อน
หนึ่งสองสาม
ต่อซะ ทุเรียน
มะม่วงเออ
เพิ่งจะมาเปลี่ยน
ไม่คือทุเรียนมันกินแค่แบบหน้ามันแล้วเดี๋ยวนี้มันแพง
ทุกวันนี้กินไหม
ก็กินแต่มันแพงไม่มีตังค์ถือ
แล้วกินเหมือนเมื่อก่อนไหม
ส่งทุเรียนมาให้กินได้นะก็กินกินได้นะต่อไปข้อที่สี่นะคะวิชาที่มินชอบอุ้ยชอบสองวิชาทำไงดีอะ
ฉันรู้
เอาวิชาหลัก
สองวิชาเขียนมาเลยสองวิชาฉันรู้
ๆจริงเหรอ
จริง ฉันว่าใช่นะ
<laughs> แหมอันแรกอันเดียวอะไรให้ถูกก่อน
เอ อ ฉันว่าใช่
อ่ะหนึ่งสองสาม
คณิตอังกฤษ
คณิตกับนาฏศิลป์
นาฏศิลป์คืออะไรอะ
ก็ลำพวกลำอย่างเงี้ยฉันเป็นนางลำเด้เด้เตงเตงเต
โทษทีเรียนไม่ถึงว่ะเออข้อนี้ผิดแต่ข้อนี้ก็ถูกละกันเพราะคณิตพอรู้อยู่เพราะว่าคณิตมันมาก่อนคณิตมาก่อน
ง ไอ้ไหนบอกแล้ว เอา แหมแหมแหมบอกแล้วเอาอันเดียว
อ่ะเมื่อก่อนเธอชอบอังกฤษปะตอนแรกฉันคิดว่าอะไรรู้ไหมคณิตกับวิทย์
อืม ไม่ก็ไม่ได้เป็นเด็กสายวิทย์เป็นเด็กสายศิลป์ข้อห้านะคะน้ำที่ชอบกินง่ายมาก
อ่ะ ง่ายมาก ฉันว่าใช่
อ่ะ
เพราะว่า
อย่าตอบได้เยอะกว่า
เวลาโทรถามว่ามิ้นกินน้ำอะไรคำตอบเดียวค่ะ ชาเย็น
ชาเย็นค่ะข้อหกนะมิ้นชอบอะไรในร่างกายของตัวเองชอบอะไรในร่างกายของตัวเองโอ้ยอย่าพูดออกมาสิ
ฟัน
เนี่ยตอนแรก
ชอบอะไรวะ อ๋อ
เอาสองอย่างดีกว่า
เอาอย่างเดียวพอ
ไม่จะเขียนสองอ่ย่างเพราะว่าเองอะ
ฉันว่าใช
ไม่
ฉันว่าใช่ภูมิใจนักหนาไอ้จุดๆเนี้ย
อ่ะ หนึ่งสองสาม
คิ้วต้องมีคิ้วปะ
ไม่นึกถึงคิ้วอ่ะ
อะอะไรอะ
เออลืมนึกถึงคิ้วก็ฟันแล้วเขียนฟันแล้วเธอก็พูดฟัน
แกไม่ชอบฟันมิ้น
ก็หมายถึงว่ามันก็เป็นสิ่งที่ชอบแล้วคนก็ล้อพอคนล้อก็ภูมิใจว่าเออมึงก็เห็นนะ
<laughs> ฟันกันเลย
แล้วก็หัวโตไงเป็นเอกลักษณ์ของความหัวโต
เขาไม่ได้หรอเขาบูลลี่มิ้นแล้วมึงมาภูมิใจที่เขาบูลลี่ว่ามึงหัวโตฟันเหยินเนี่ย มิ้นกูจะพูดเลยนะคิ้วมึงอะสวยสุดเนี่ยดูคิ้วมันนะคิ้วมันอะไม่ต้องเขียนไม่ต้องโกนไม่ต้องทำเชี่ยอะไรเลยคือคิ้วมันสวยอยู่แล้วอะ
ถ้าพูดจาไม่เพราะปีดปีดข้อเจ็ดนะกีฬาที่ชอบหนึ่งสองสาม
ใครมา ตอนซ้ำ แบด
แบดมินตันถูกต้องครับ
เพราะว่าเล่นเก่งจริงยอมรับ
ตืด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 ข้อแปดตัวการ์ตูนที่มินชอบตอนนี้นะตอนนี้
เออตัวการ์ตูน
เราจะไม่พูดถึงตอนเด็กนะเราพูดถึงตอน
ไม่รู้จักอะแต่ search หาเป็นภาพได้ไหม เพราะฉันไม่รู้จัก
มาล้ำอีก
ได้ไหม
เอาได้
ได้นะ
แล้วจะหาเจอเหรอเขาไม่รู้จัก
เอายัง
เอาเลย
หนึ่งสองสามไอตัวเนี้ยสดุกบี้
สนุปปี้ถูกต้อง
อ่า ไม่รู้จักจริงๆเพราะ
ทำไมตอบได้เยอะอย่าล้ำดิ
ที่รู้เพราะอะไรรู้ไหมฉันเห็นพวกเคสพวกอะไรของแกเออมันเป็นไอ้นี่หมดแต่ตัวเนี้ย
ใช่เก้านะคะรสชาติที่ชอบมันเป็นบางอย่างอ่ะเอาที่ไม่ชอบไหมง่ายกว่า
เอาที่ไม่ชอบปะ
เออ
เอาที่รสชาติไม่ชอบ
เออเอาที่วินไม่ชอบอ่ะหนึ่งสองสาม
รสชาติเผ็ด
ถูกต้องเอ้ย
อ่า พอรู้อยู่เพราะกูก็ไม่กินเผ็ดบิน
ทำไม อ่ะ เออทำไมตอบถูกอ่ะทำไมรู้สึก
เดินเดินมา
ไม่ดี เลย ข้อสุดท้ายสเปคที่ชอบและคิดไว้ตอบไม่ถูกหรอก
โห น่าจะใช่ เออไม่ถูกไม่รู้จริงๆแต่
ไม่ถูกหรอก ผิดบ้างก็ได้
บอกไว้ก่อนได้ไหมว่าตอนที่รู้ว่ามิ้นชอบสเปคผู้ชายไหนมิ้นอะชอบคล้ายๆบี้เดอะสตาร์ ใช่ไหมสเปคคล้ายๆเออบี้ก็น่าจะตอบประมาณเนี้ยอะ
น่ารักน่ารัก อ่ะหนึ่งสองสาม
ขาวตี๋รวยต้องมีตี๋อะมีไหม
ไม่แบบชอบรวยนิสัยเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็แบบอบอุ่นเพราะเราจะเป็นคนงองแงงงองแงงโว้ยได้ต้องหกข้ออ่ะ
ชอบนะ อ๋อ ได้หกข้อ
6 ข้อกับ4ข้ออันนี้คือผ่านอันนี้คือไม่ผ่าน
ก็ถือว่ารู้ใจได้กลางๆเนาะก็ไม่ได้แบบสนิทอะไรมากพูดจริงๆนะถ้าเกิดอย่างเงี้ยื
ค อไม่ได้มาคุยกันในเรื่องอย่างเงี้ยว่าใครจะอะไรเพราะว่าก็แล้วแต่เธอเถอะ
อ่า เอออะไรประมาณเนี้ย
เออ โอเคสำหรับนี้นะคะก็
จบไปแล้วเนาะการแบบว่าเรารู้ใจกันมากแค่ไหนพี่น้องมากัน23ปี
ใช่แล้ว
อืม
กับ10ข้อที่ถามไปนะคะ
โอเค
ก็ ไม่ได้ทำให้เรารักกันมากขึ้น <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนแล้วก็ฝากดูฝากกดไลค์กันด้วยนะคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ใครดูคลิปถึงตอนนี้เลยแล้วหวังว่าคลิปหน้าเราจะเจอกันนะคะบ๊ายบาย